One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง โซเลอร์วี่เตียนเซนวันนี้เราจะมาแข่ง
ผม
challenge กันก็คือ challenge ซ่อนแอบนะ
ผมตากล้องคนเก่าครับคิดถึงผมไหม
อ่า อ่าก็ใช่นะ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนซ่อนก่อนแล้ว
ตากล้องคนเก่า
เดี๋ยว จีเป็นคนหานะ
หวัดดี
เอากล้องมา ตอนนี้เราก็สลับมุมกล้องเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปแอบ เดี๋ยวผมจะหาที่ดีๆนะ อืม อย่าแอบมองสิ ผมจะแอบตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ยัง ยัง เสร็จแล้วทุกคนครับเห็นผมไหม
ไอ้ก้อนนี้ไม่ต้องสนใจหรอก ถ้าเป็นบาซูก้าโดเรมอนกับไอพีเอ็ม
นี่นี่เดี๋ยวผมเปิดแสงให้นิดนึง
เรียบร้อยไอ้ก้อนขี้นี่ก็ ดี
จริงไม่เห็นครับทุกคน จริงไม่เห็น ทุกคนเห็นไหม
มันคือภาพลวงตา
เห็นได้ไงอ่ะ
ครับพี่
โอ้ซิงเลย
มีคุณเจน
โอ้ทุกคน
ผมว่าเก่งว่ะ
เก่งจริงนะทุกคนก็ อืม ดีมาก มา ต่อไปตา
คนหล่อ
หล่อที่ไหนใส่แว่นเป็นเนิร์ดเลย
ไม่ใช่ วิท ดิ ตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะ
ก่อนนะคะ
ตอนนี้เซนไม่เห็น
มีไหมไม่มี ตรงนี้ก็น่าจะไม่มี ที่น่าจะอยู่ไหนล่ะ หลังผ้าม่านเหรอ ก็ไม่มี ถ้างั้นนี่ สวัสดี
โหเจอได้ไงอ่ะ ดูเซนสิ
เอ่อ คือห้องมันค่อนข้างที่จะแคบก็
เดี๋ยวเราจะหาใจแอน Hide and Seek ในอนาคตนะครับ
ในบนัดนี้ พวกเราจะเป็นยูทูบเบอร์
ให้ดี
ให้ดีขึ้นนะครับ
คลิปคลิปหนึ่งลงวันละ หนึ่งครั้งนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนะครับ คือถ้าใคร รู้ว่ามันถ่ายบนคอมยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
รู้ไหมว่าใครชนะ
ใคร
เย้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย คอมเมนต์มาด้วยนะว่า
ทำไง
ทำไงนะ บ๊ายบาย
บาย